เอาแล้วนะฮะเพื่อนๆครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
เข้ามาแล้วใช่ไหมคะ
ใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับวันนี้เรา
เอ้ยเดี๋ยวเรา แชร์เลย
มีอีกหนึ่งกิจกรรมที่ตอนนี้กำลังฮอตฮิตมากๆแล้ววันนี้คนเดินทางเข้ามาร่วมกิจกรรมเราเยอะมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ไลฟ์กันแบบนี้เลยนะฮะเวลาบ่าย 2กว่าๆกับเพจของเรา
แดดดีมาก
ฮะแดดดีจริงๆวันนี้นะฮะฝนเพิ่งตกไปแป๊บเดียวเขาบอกเลยฟ้าหลังฝนนี่
ค่ะ แดดแดดแรงเสมอ
ย่อมเปียกเสมอ <laughs> ย่อมเปียกเสมอจริง
แดดแรงเสมอ
อ้าว10 คน15คนเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับวันนี้เรามี
ค่ะ ค่ะ
การทดสอบนะฮะรถนะรุ่นใหม่ล่าสุดของเราเลย
ใช่แล้วตัวใหม่ล่าสุด
ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เป็นกระแสมากๆตั้งแต่งาน
ค่ะ งาน
มอเตอร์โชว์อะ Big Motor Sale อะ
Big Motor Sale นะคะใช่
ใช่นะคนก็มาถามกันเยอะว่าเมื่อไหร่จะผลิตแล้วจะทดลองขี่ได้เมื่อไหร่อย่างไรครับ19คน17คนสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วนะคะ
สวัสดีฮะกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะอย่างที่บอกเลยว่าการไลฟ์ของพวกเราแต่ละครั้งเนี่ยก็คือจะไปในกิจกรรมต่างๆของทางยามาฮ่านะคะซึ่งบอกเลยว่ามีเยอะมากๆแล้วก็จะพาทุกคนไปหรือใครที่อยากรู้ว่าแต่ละเดือนเรามีแบบว่ากิจกรรมอะไรเนี่ยก็สามารถทัก
ใช่ครับ ใช่เลย ครับ
inbox มาสอบถามได้นะคะ
ใช่แล้วครับต้อนรับเข้าสู่รายการอย่างเป็นทางการครับสวัสดีครับ
ใช่ สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่รายการ Yamaha Rider Channel
Rider Channel ค่ะ
อยู่กับพวกเราผมฟุกกจรชัยครับ
แฮมเขมาลภาค่ะ
และวันนี้เราสองคนมาอยู่ที่ Yamaha Rider Club เกษตรนวมินทร์
พี่สมนินใช
แล้วต้องบอ่กว่าวันนี้เป็นกิจกรรม Demo Day
Demo Day นี่คุณเห็นข้างหลังเราไหม
พิเศษมากครับเราให้ลูกค้าของเราทดลองขี่
ค่ะ
เจ้าตัวนี้ฮะ
นี่เลย
Yamaha E01 นะหลายคนถามว่า
E01 นั่นเอง
E01 มันคืออะไร
ใช่มันคือ
แต่ว่าตอบแบบตรงๆเลยมันคือรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าล้วน
ใช่ ล้วนเลยไม่มีแบบน้ำมันใดๆล้วนเลยค่ะถูก
ถูกต้องครับ คือจริงงานเนี่ยนะครับคือถ้าย้อนกลับไปจริงเรื่องนี้ถูกพูดถึงกันมาตั้งแต่ต้นปีที่ผ่าน่มาแล้วนะผมก็
ใช ต้องพูดมาแล้ว
เป็นคนหนึ่งที่ได้ไปร่วมในการสัมมนาเกี่ยวกับรถจักรยานไฟฟ้าหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านี่แหละว่าจะเอามาใช้ปรับใช้ในบ้านเราเนี่ยได้ดีมากน้อยขนาดไหนซึ่งในวันนี้เดี๋ยวเราจะได้ให้เห็นโฉมจริงๆเลยว่าตัว
ฟ้า ค่ะ ค่ะ
prototype ของ E01 เนี่ย
คันนี้
จะสวยขนาดไหนแล้วก็เรื่องของสมรรถนะในการขี่นะ feeling การขับขี่เป็นอย่างไรวันนี้เราจะได้รู้จากปากคนที่เขาไปทดลองขี่จริงๆในวัน Demo Day แบบนี้นะฮะ
ใช่ เป็นยังไง ค่ะ ใช่
ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะก็อย่างที่บอกใช่ไหมคุณว่าตัวนี้จริงๆอ่ะเราเห็นกันแล้วในงาน
ใช่ครับ ครับ
Big Motor Sale แล้ววันนี้ก็คือเราได้มาจัดกิจกรรม
ใช่
Demo Day เพื่อให้ลูกค้าของ
ครับผม
Yamaha ของเราเนี่ยได้ทดลองขับใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
อืม
อีกสักครู่หนึ่งนะครับลูกค้าของเราเนี่ยจริงๆวันนี้นะครับเราเปิดรับ ในการทดลองขี่เนี่ยประมาณ 150 ท่านนั่นเองนะครับหลังจากที่เมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยวันก่อนนะกันก็เป็นรอบสื่อมวลชน
ค่ะ
ซึ่งวันนี้เป็นรอบที่ลูกค้าได้สัมผัสจริง
ค่ะ
ๆ เลยนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันหน่อยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูอะไรไหม โซนแรกในการที่วันนี้ใครที่มางานกิจกรรม Demo Day เนี่ยจะต้องมาลงทะเบียนที่จุดแรกก่อน
ต้องลงทะเบียนก่อนเพราะว่าเราก็ค่อนข้างจำกัดคนที่จะเข้ามาทดลองขี่รถเจ้า E01 แบบนี้นั่นเองนะฮะก็ลงทะเบียนแบบนี้นะครับแล้วก็มีสแกน
ค่ะ จำกัดนิดนึง ใช่ค่ะ ใช่ อ่า
QR code นะฮะ ต้องบอกว่าคือสำหรับในการทดสอบเนี่ย
ค่ะ
E01 เนี่ย
ค่ะ
40 ท่านแรกนะครับได้รับการตอบแบบสอบถามเนี่ยจะได้ของนะฮะสัมมนาคุณแบบ Exclusive สุดๆไปเลยนะจากทาง
อ๋อได้ของ
Yamaha Rider Club ของเรานั่นเองนะฮะ
กลับบ้าน ค่ะ
แล้วตอนนี้นะฮะลูกค้าของเราก็
กลับมาแล้วใช่ไหมคะอันนี้ก็คือไปมา
กลับมาที่โชว์รูมแล้วหลังจาก วนไปรอบใหญ่นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูเจ้าตัว
เดี๋ยวเราพาไปดูจุดนี้กัน
E01 กันหน่อยว่าตัวจริงจะสวยสดงดงามขนาดไหน
ค่ะ โอ
จริงๆมีลูก้ค้าเนี่ยเขาสนใจแล้วก็เขามาแวะชมตั้งแต่ตอนเช้าแล้วอะนะจนมาถึงตอนนี้ก็ยังได้รับความสนใจอยู่นะฮะคุณดูสวยขนาดไหนท่านผู้ชมครับใครบอกสวยกดหนึ่งหน่อยฮะกดหนึ่งมาในไลฟ์หน่อยเร็ว
ใครบอกว่าสวยกดหนึ่งหน่อยนะคะ
กดหนึ่งมาในไลฟ์หน่อยเร็ว
นี่คุณโฟกเป็นยังไงสวยไหม
คือเล่าให้ฟังกันว่าตัวนี้เป็นตัว prototype นะครับซึ่งเราจะเอามาให้ลองนะครับขี่กันดูแล้วก็ลองทำการตลาดกันดูว่า
ค่ะ อืม
รถไฟฟ้าล้วนเนี่ยนะคุณแพมนะ
ค่ะ
จะใช้งานได้ดีขนาดไหนนะตัวรถจะเป็นสีขาวนะฮะและเป็นตัว
อ๋อ
prototype นะครับ
นะใช่ไหม
ซึ่งท่านผู้ชมอย่าเพิ่งคิดว่าจะเป็นตัวนี้นะในการขายจริงอาจจะปรับเปลี่ยนนิดหน่อย
อ๋อ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเพราะว่าตัวนี้อย่างที่บอกว่ามันแทบจะเป็นการ
ใช่
test ในระบบไฟฟ้าของ Yamaha ที่มีการพูฟมาแล้วประมาณหนึ่ง
ใช่ครับแต่หลักๆ ก็จะเป็นแบบนี้นั่นแหละนะครับนี่ก็จะเป็นหน้าจอแสดงผลนะครับที่จะมี
อืม ค่ะ
eSIM อยู่ข้างในนะครับบันทึกทุกๆอย่างนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวแสดงผลนะครับแล้วก็
อืม
ที่เราได้เห็นอยู่เนี่ยนะฮะก็คือตัวชาร์จ
ใช่อันนี้จะเป็นที่ชาร์จใช่ไหมคะ สำหรับปกติ
Yamaha Fast Charger นะฮะก็จะชาร์จได้เร็วมาก
อ่า 1 ชั่วโมงเท่านั้นคุณ
ใช่ครับ0ถึง 90% เนี่ยแป๊บเดียวเท่านั้น1 ชั่วโมงครับรอแป๊บเดียว
ใช่1 ชั่วโมงถ้าเป็น fast charge เนี่ยจะแบบเดียว
อ่ะแล้วตอนนี้นะฮะคุณแพมครับเราพาไปดูบรรยากาศ
ไปดูลูกค้าที่อันนี้คือเขากำลังจะออกไป test ใช่ไหมคะ
เขากำลังจะออกไป test แล้วนะฮะ
อ๋อ
โอ้โห
โอ้โห
ดูฮะ โอ้
มันเงียบมากเลยนะคุณ
ใช่ ผมจะบอก
มันเงียบจนไม่รู้ว่าเขาออกสตาร์ทแล้วเขาแบบว่าบิดกุญแจหรือยังด้วยซ้ำนะคะ
นี่ผมจะบอกว่าสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ย ไม่ได้มาดูใกล้ๆเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าตอนนี้เครื่องมาสตาร์ทอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคอนเซ็ปต์ของรถไฟฟ้าล้วนของ
เออ จะมีไฟบอกใช่ไหม
Yamaha ก็คือเจ้าตัว E01 เนี่ยมันคือ
ค่ะ
เร็วแรง
เร็วแรงเงียบ
โอ้โห
เอ
ผมถามนิดนึงว่าคอนเซ็ปต์นี้มันถูกใจใครไปไม่ได้นอกจากพ่อบ้าน
อ ใช่
หนีภรรยา
เอาเหรอ
ไปจ่ายตลาด
ตายแล้วจับโป๊ได้แล้วนะตอนนี้
ไปเที่ยว โอ้ อ่ะเดี๋ยวไปดู
เออ
feeling การขับขี่กันหน่อยครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันไปดูกันเลย เดี๋ยวกลับมา
ได้ป่ะลิ ไม่ตามเขาตามรถมาเชลอ่ะแต่ไม่ได้อยู่ในกลุ่ม ไปเรื่อยๆนะ
เราสายรัดเอวให้เขาหน่อยนะ
ไม่ต้อง ไปออกไปก่อนมึงออกไปก่อน มึงออกไปก่อนออกไปรอ นี่นะครับก็จะเป็นการทดสอบนะครับหนึ่งรอบ ของการทดสอบ E01 นะฮะ นี่นะนี่ครับก็จะออกมาเป็นขบวนนี้นะครับ ก็ทางของ Yamaha นะครับในเรื่องของความปลอดภัยทุกท่านต้องมีถุงมือรองเท้าผ้าใบหมวกกันน็อก มันเป็นเรื่องปกติแล้วนะครับในการขับขี่ทดสอบ E01 นะครับ ก็ จากที่ดูนะฮะก็เร็วเหมือนกันนะครับ E01 อ่ะเราตามขบวนไหม เนี่ยฮะ ก็ ท่านใดที่สนใจนะฮะ จะทดสอบ E01 ครั้งต่อๆไปนะครับก็ติดตามดูได้ที่หน้าเพจ ของ Yamaha Rider Club Thailand นะครับ นำได้ปะ เบรกหน้า นี่ ก็เป็นการทดสอบนะครับ ก็สวยงามปราดเปรียว นะครับ นี่นะครับ ก็อาจจะถูกใจ ใครหลายๆท่านเลยนะครับ โดยเฉพาะตัวผมเองก็ ถือว่าสวยนะฮะ สวยมาก เดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับเป็นขี่เป็นขบวนนี่น่าจะสวยนะฮะ เป็นขบวนน่าจะสวยอยู่นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะกำลังเลี้ยวขวานะครับผม เงียบ กิ๊บ รถอาจจะติดหน่อยนะครับวันนี้ รถ นี่นะครับ ตอนนี้เรายังหาขบวนไม่เจอฮะ ตอนนี้เบอร์34พี่ก็ฉายเดี่ยวไปเลย หล่อหล่อหล่อทั้งคนทั้งรถครับผม เอ๊ะขบวนไปไหนฮะ ก็เร็วเหมือนกันนะครับ ผมว่าโอเคเลย นี่ครับผม รูปทรงใช้ได้ สวย นี่นะครับดูครับ ก็จะหวาดเสียวนิดนึง ประมาณนี้ครับพี่อ๋อ ได้แล้ววะ รับไปอีกนิดแซงไปอีกนิด ดูนะฮะคือตอนนี้เราให้ดูได้แค่หนึ่งคันนะครับเพราะว่าเราตามขบวนไม่ทันแล้ว แต่ถามว่าโอเคไหมโอเคนะครับกับการทดสอบ Zero One ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับ เราอยากให้ท่านผู้ชมเห็นแบบเรียวๆจริงๆนะครับว่าการทดสอบ Zero One มันเป็นยังไง นะฮะ ดูครับ โอเคเลย เจอยังวะขบวน ปุ๊บ นี่นะ ก็เราจะพามาดูนะครับในการ test หนึ่งรอบใหญ่แล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับไปเจอที่โชว์รูมเราไปสัมภาษณ์พี่เขากันว่าการทดสอบ Zero One เนี่ย feeling ในการขับขี่เป็นยังไง นะครับ แต่ตอนนี้ก็ดูภาพบรรยากาศที่เข้าไปก่อนนะฮะ ก็เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่เปิดให้เป็นการทดสอบ ทั้งสื่อมวลชนและประชาชนคนทั่วไปนะครับเป็นครั้งแรกแล้วที่เปิดให้ทดสอบในการขับขี่เลยนะครับ หลังจากที่มีการเปิดตัวที่งานมอเตอร์โชว์และงานมอเตอร์เอ็กซ์โปนะครับ นี่คือเป็นตัว prototype ครับ ใครสนใจจะสอบถามอะไรยังไงนะครับก็เข้าไปที่เพจของไทยยามาฮ่ามอเตอร์หรือ เพจของไทย Yamaha Rider Channel นะครับหรือ Yamaha Rider Club หรือ Yamaha Society ครับผม นะฮะก็ ถือว่าโอเคเลยสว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 ยนี่นี่ครับ ดูด้านข้างหน่อยนะฮะโอเคฮะ เฮ้ยตามไม่ทันแล้วเหรอ นี่ดูพี่เขาออกกล้องคนเดียวเลยหล่อๆไปตรงไปใช่ไหม ตรงไปตรงไป นี่ครับ พี่มาหยุด ไม่คุยกันแบบ นี่ฮะดูด้านข้างดูเชฟครับผม ดูเชฟนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปเจอที่โชว์รูมนะฮะเรายังมีไลฟ์ต่อนะฮะ เราจะสัมภาษณ์ผู้ทดสอบนะครับว่า feeling ในการขับขี่เป็นอย่างไรอัตราเร่งเป็นอย่างไร ความเงียบ เป็นอย่างไรและที่สำคัญนะครับถูกใจพ่อบ้านอย่างที่พิธีกรบอกนะครับว่า มันเงียบจริงๆฮะเอาไว้หนีแม่บ้านเที่ยว โอเคนี่เราเจอขบวนแล้ว เราเจอขบวนแล้วนี่ สุดยอด นี่นะครับผู้ทดสอบนะครับ รอบปฐมฤกษ์ เราก็ต้องทำตามกฎระเบียบจราจรนะครับเนี่ยครับ ค่อยๆนะครับผม นำ ประกบรถมาเชล นี่ครับ ดูครับ ดูครับอัตราเร่งกดปุ๊บกดปุ๊บ นี่ โอเค ไป นี่ครับหล่อ หล่อเท่ดุดันประหยัด ไปแล้วครับ เดี๋ยวเรากลับไปเจอที่โชว์รูมนะฮะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานและพิธีกรแล้วก็ เราจะได้ออกพาไปดูแบบกิจกรรมอะไรดีๆแบบนี้อีก นะครับผม เอาง่ายๆรถผมยังตามไม่ทันเลยนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับพอดีเราอยากให้เห็นแบบเรียวจริงๆครับ ก็อาจจะมีสั่นบ้างเสียงลมอาจจะเข้าเยอะบ้างนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าการทดสอบ E01 เป็นยังไงนะครับ รอ ดูครับเป็นขบวน เท่ นะ จริงๆเลย เดี๋ยวเราอาจจะมีพูดคุยกับกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้นะครับว่าความรู้สึกเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราได้สัมผัสกับเขาแน่นอนนะครับว่า ผมก็อยากให้ท่านผู้ชม ได้รู้ข้อมูลนะครับว่าเป็นยังไง นะครับว่าเฮ้ยทดสอบแล้วเป็นยังไงขี่ดีไหมอะไรยังไงนะครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ ตอนตึ้ง เดี๋ยวเราได้พูดคุยกับเขากันนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าโชว์รูมแล้วนะฮะ ก็ท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะทดสอบนะครับอดใจรออีกนิดนึงนะฮะ นะฮะเดี๋ยวผมต้องส่งต่อให้พิธีกรหลักแล้วนะฮะ เนี่ยฮะ
61 ถึง 69ครับ เตรียมตัวนะครับ61 ถึง 69 61 ถึง 69เลยฮะ
สัมภาษณ์เลยถือร่ม
อ่ะสวัสดีครับพี่ครับ สวัสดีครับ นี่ครับลูกค้าของเรานะฮะที่เพิ่งทดลองขี่ E01 เป็นยังไงบ้างครับพี่
ใช่
เรื่องสมรรถนะหรือว่า
feeling การขับขี่
feeling ด้วยสมรรถนะด้วย
feeling การขับขี่ดีอัตราเร่งในหมวด power ดี
ค่ะ
แล้วก็ช่วงล่างดีมากดีกว่าที่คิดไว้เยอะเลย ใช่
โอ้แล้วถูกใจไหม
ถูกใจมาก
โอ้โหถูกใจมากนะฮะนี่คือเสียงตอบรับจากลูกค้าของเรานะครับได้ทดลองแบบว่า ระบบการขับขี่ของเรากี่ระบบครับ
เบรกอะไรอย่างงี้ไหม
ลองทั้งสามระบบแล้ว
ทดลองสามระบบเลย
โอ้ลองสามระบบเลย
ใช่
ก็ถือว่าสนุกไหมขี่ E01 นะฮะ
ก็ชอบ power มากที่สุด
ชอบ power คือ power คืออัตราที่มันโหมดแรงสุดอ่ะ
power
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่
โอ
รู้สึกตอบ้โจทย์
โอเคครับปกติก็คือมาร่วมกิจกรรมกับยามาฮ่าบ่อยไหมครับ
ก่อนหน้านี้บ่อย
ฮะ
เพราะว่าตอนนี้ไปใช้อีกค่ายอยู่
อ๋อ
อ๋อโอเคขอให้พี่ถูกใจคันนี้แล้วถ้าเกิดว่าราคาออกเมื่อไหร่หรือจะผลิตเมื่อไหร่เดี๋ยวเราแจ้งไปอีกทีนึงขอบคุณมากครับ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
เอาเราคุยกับท่านอื่นกันหน่อยดีกว่าไหมฮะว่าเขารู้สึกยังไงกันบ้างนะ
ใช่ เราต้องลองคุยเพราะว่า มีหลายท่านที่ได้ลองขับขี่ไปแล้วนะคะ ตอนนี้
คือลูกค้าก็
อันนี้คือเขากำลังจะออกไปใช่ไหมคะ
สวัสดีครับพี่ครับขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมฮะ
สวัสดีค่ะขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
อันนี้เพิ่งลองขี่ E01 เลยฮะเชิญเลยครับพี่เป็นไงบ้างครับ
เดี๋ยวตรงนี้หน่อยค่ะ
feeling การขับขี่เจ้ารถไฟฟ้าล้วนของยามาฮ่า
ขี่ดีครับชอบแล้วก็เหมือน balance รถอะดีครับน้ำหนักอยู่ข้างล่างครับทรงตัวได้ดีมากเลยฮะ
อ๋อ อืม
และอย่างนี้เนี่ยได้ทดลองโหมดการขับขี่ไปบ้างไหม
ทดลองครับทดลองครับก็มีทั้ง Eco Standard แล้วก็ Power ใช่ไหม
power
ก็ Power ก็ตอบสนองได้ดีครับแล้วก็นุ่มนวลด้วย control ง่าย
อืม
ครับ
โอ้แสดงว่าชอบ
อย่างนี้นี่ถูกใจพ่อบ้านไหมฮะสำหรับเสียงที่มันเงียบแบบนี้เร็วแรงแบบนี้
มันเงียบขนาดนี้
ถูกใจฮะจริงๆถ้ามีขายก็พร้อมซื้อเลยฮะ
ถ้าไม่ขายก็พร้อมซื้อ เอาไว้หนีภรรยาหรือเปล่า
ใช่ครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับนี่ฮะคือค่อนข้างจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันว่าเวลาการขี่
ขอบคุณค่ะ เออ ใช
เจ้า E01 คันนี้แล้วก็สมรรถนะมัน
่
feeling ของมันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ
เออ
นุ่มนวลก็ได้
ใช่แล้วก็
หรือว่าจะเรียกอัตราเร่งก็มาให้แบบกระชากแบบว่ามันสนุกฮะเขาง่ายๆว่า
ถูก ใช่
ภาพรวมเนี่ยทุกคนขี่มาแล้ว
โดยรวมคือชอบ
บอกเลยว่าสนุกและชอบมากๆเลยนะฮะนี่ก็จะเป็นอีกล็อตหนึ่งที่เราจะออกไปนะฮะ
อืม จะปล่อยออกไปตอนนี้นะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของตรงที่fast charge ด้วยใช่ไหมคะ
คือตอนนี้ต้องบอกว่ารถของเราเนี่ยไม่พอเพราะว่า
ดูไหม อืม ไม่พอเพราะว่ามี
คือ ลูกค้าเราสนใจเยอะมากๆแต่ว่าเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะเอารถมารีวิวกันทั้งคันเลย
ทำมาเยอะ ค่ะ
ว่ารถตัวนี้นะฮะมี option มีฟังก์ชันอะไรบ้างแล้วก็จุดเด่นของเขามีอะไรบ้างที่ให้ติดตามในวันนี้อยากจะให้เพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กันหน่อยและตอนนี้นะฮะ
ใช่ใช่แล้ว ตอนนี้เขา
ลูกค้าของเราอีก
กำลังอีก
section หนึ่งก็กำลังจะเตรียมจะออกไปทดสอบการขับขี่แล้วนะครับอย่างที่เมื่อกี้เราได้เห็นวิดีโอกันไปที่เราออกไปเนี่ยนะฮะขี่ก็ถือว่าเส้นทางในการที่ให้ลูกค้าของเราได้ทดสอบสมรรถนะของรถเจ้า
ออกไปใช่ไหม ค่ะ
Yamaha E01 เนี่ย
ค่ะ
ได้เรื่องเลยนะเพราะว่าค่อนข้างที่จะเจอกับสภาพหลายๆเส้นทาง
จริง เช่นไม่ว่าจะ
รถติดก็ดีขึ้นลงขึ้นเนินต่างๆนะตามถนนใหญ่ดูอัตราเร่งดูความเร็วในการเร่งแซงใช้ชีวิตประจำวันมันเหมาะสมไหมทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าสบาย
ใช่ ถูกค่ะ อ่า เสียงเงียบด้วยเอาจริงๆแล้วก็เป็นระบบไฟฟ้าอีกต่างหากแล้วก็ใช้ไฟฟ้าด้วยเป็นที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะในอนาคตเนาะ
เสียงเงียบด้วยนะฮะ ใช่คือผมจะ
ก็จะเป็นแบบไฟฟ้าด้วยอะไรอย่างนี้
ขออนุญาตบอกสเปครถคร่าวๆก็แล้วกันนะครับกับ
ค่ะ
เจ้า E01 เนี่ยคืออัตรา เร่งเนี่ยนะฮะคือมีด้วยกันอยู่ หลายโหมดด้วยกันแหละนะครับไม่ว่าจะเป็น Eco นะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Standard หรือว่า Power นะครับก็คือ Eco แล้วก็จะช้าหน่อย
อ่า
ส่วน Standard ก็จะกลางๆนะ
ค่ะ
ส่วน Power เนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่เป็นแบบชอบความเร็วนิดๆนึงอะไรเงี้ย
นิดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยน่าจะโดนใจ
นะฮะ ใช่ครับแต่ว่าคันนี้คือไม่ได้แรงจนเกินไปนะครับก็วิ่งด้วยความเร็วเนี่ยประมาณ100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วหลายคนถามว่าแล้วตัว
ค่ะ
แบตเตอรี่ที่บรรจุเข้าไปในตัวE01 เนี่ยมันเท่าไหร่นะฮะ
ค่ะ ก็นี่เลย
ก็
4.9 กิโลวัตต์ประมาณโดยประมาณนะคะ
ใช่ครับ 49 กิโลวัตต์นั่นเองนะฮะ
เออก็การชาร์จนะคุณก็ชาร์จได้แบบนี้ตั้งสาม
ใช่ชาร์จแบบแรกก็คือแบบสถานีชาร์จเลย
ใช่ค่ะเป็น
นะฮะ
fast charge
เนี่ยนะฮะที่เราไปรีวิวเมื่อกี้
นี้ ใช่แล้วใช่แล้ว
อย่างที่สองเนี่ยดีต่อใจมากๆคุณแพม
ค่ะ ยังไงยังไง
ก็คือเราสามารถชาร์จที่บ้านได้ นะฮะแล้วก็อย่างที่3ก็คือถ้าเกิดว่าฉุกเฉินจริงๆเนี่ยลืมชาร์จที่บ้าน
ค่ะ ค่ะ อยู่ใต้เบาะใช่ไหม
มันอยู่ใต้เบาะฮะเป็นตัวสายีชาร์จที่คุณสามารถที่จะไปชาร์จกับที่ที่มีปลั๊กก็ได้เลยเห็นไหมฮะว่าอันเนี้ยตัวเนี้ยเราเตรียมที่จะรองรับ
ด อ๋อ
ทุกปัญหาใช้คำนี้ดีกว่าว่าทุกปัญหาของเจ้ารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแบบนี้ด้วย
ค่ะ ใช่แล้ว
นะครับ นี่นะฮะ
มาถึงแม้กรอบกันหน่อย
ก็เป็นบรรยากาศที่พามาดูกันแล้วกันนะครับสำหรับบรรยากาศ
ค่ะ
Demo Day วันนี้เป็นบรรยากาศที่ Exclusive มากๆนะครับ
ใช่
ก็ยังมีตลอดทั้งวันนั่นเองครับสามารถที่จะเดินทางมาร่วมในการ ทดลองการขับขี่ได้นะคุณแพมนะ
อืมมีถึงประมาณ4-5 โมงเย็นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ไล่มาเรื่อยๆนะฮะตามคิวนะครับมาได้ที่
ค่ะ
ยามาฮ่าเลยได้ขับเกษตรนวมินทร์นั่นเองนะฮะวันนี้
ค่ะต้องมาทดลองนะจริง
ใช่ฮะคือต้องบอกว่ากระแสตอบรับค่อนข้างดีนะแล้วลูกค้าเนี่ยผมไปฟังเขาพูดเขาคุยกันหลังจากที่เขาทดลองในการขี่อ่ะเขาบอกว่าอยากจะให้ยามาฮ่าเนี่ยเอามาขายไวๆ
อืม ค่ะ
เพราะว่ามันค่อนข้างจะตอบโจทย์กับราคาน้ำมันที่แพงอย่างขนาดนี้
ใช่ อย่างพี่เมื่อกี้ก็คือบอกว่าถ้ามีปุ๊บผมซื้อเลยเขาบอกอย่างนี้เลยนะ
จริงๆ คือเป็นผมผมก็ซื้อนะเพราะว่าคือมัน่เงียบแล้วมันหนีภรรยา
เออ ใช อันนี้คือสำคัญเลยนะสำคัญกับคุณเลยนะ
เอาวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับทุกการกดไลค์ทุกการกด่แชร์ทุกการคอมเมนต์ด้วยนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับติดตามช่องทางของเราด้วยนะคุณแม่นะ
ใช ใช่ค่ะอย่าลืมค่ะติดตามนะคะกับช่องของเราค่ะ Yamaha Rider Club Thailand นะคะแล้วก็ยังมี IG กับ Facebook นะคะแล้วก็มี YouTube ด้วยกับช่อง
ใช่ฮะ
Yamaha Rider Club Thailand เช่นกันค่ะ
ครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับต้องลากันไปก่อนสัปดาห์หน้าเราจะไปที่ไหนอย่าลืมห้ามพลาดด้วยนะกันครับกับ Yamaha
ใช่
Rider Channel ผมและคุณแพมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ